นี่เลยค่ะ ไก่ทอดเลียนแบบร้านดัง เค เอฟ ซี นะคะ จะอร่อยเหมือนเขาไหมเนี่ยต้องมาชิมกันค่ะ นี่ค่ะ อืม อร่อย อร่อย ไม่ต้อง ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องจิ้มเลย อืม เนื้อนุ่มมากๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากหมักไก่ก่อนนะคะ ไก่ที่ป้าใช้นะคะ จะเป็นน่องติดสะโพกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นน่องติดสะโพก ป้าใช้สามชิ้นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็ตามชอบได้เลยของป้าจะมีกระเทียมพริกไทย น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็มีผงปาปริก้านะคะ หรือว่าพริกป่นบดละเอียดนั่นเองนะคะ อันนี้ป้าก็จะผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ ใครต้องการผงปรุงรสชูรสก็ตามชอบได้เลยค่ะ เรื่องของรสชาตินะคะ ปรับได้ค่ะ บางทีใส่แค่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยก็อร่อยแล้วนะคะ แต่นี้ป้าจะทำแบบ แห้งๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่เครื่องปรุง นี่ค่ะ เอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็หมักไปที่ไก่ของเราค่ะ ใช้มือคลุกๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีพริกนะคะ ใส่ถุงมือซะหน่อยหนึ่ง วันนี้ถุงมือหมดนะคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกนี่แหละค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ เขาแห้งไปนิดนึง ป้าจะใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บีบนวดไปค่ะ นวดให้เข้า เข้าเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หนึ่งคืนก็ได้นะคะ หรืออย่างน้อยสักสองชั่วโมงก็ได้ให้เขาเข้าเนื้อนะคะ ตามซอกตามมุมเนี่ยค่ะ ใส่ใส่ไปนะคะ นวดนวดให้เข้ากัน เดี๋ยวประมาณสองชั่วโมงแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ถ้าใครต้องการให้เข้าเนื้อมากๆนะคะ หนึ่งคืนไปเลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมแป้งนะคะ ที่เราจะคลุกค่ะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ มากน้อยก็อยู่ที่แป้งไก่ของเรานะคะ อันนี้ป้าใส่ไปประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งก่อนนะคะ ส่วนอันนี้อีกส่วนหนึ่งนะคะ จะผสมกับน้ำเย็นจัดนะคะ อันนี้ป้าก็จะใช้แป้งไม่เยอะนะคะ ใช้ประมาณสัก ครึ่งถ้วยก็พอ เดี๋ยวป้าเพิ่มไปอีกนิดนึง เป็นสักสองถ้วย แป้งที่ป้าใช้วันนี้นะคะ ป้าใช้ของยี่ห้อนี้ค่ะ อันนี้เป็นน้ำเย็นจัดเลยนะคะ ป้าใช้น้ำเย็นจัดค่ะ ถ้าชอบความเผ็ดนะคะ ใส่ผงปาปริก้าไปได้นะคะ อันนี้ป้าจะเพิ่มเป็นพริกไทยป่นค่ะ ตรงนี้ตามชอบนะคะ ป้าเป็นคนชอบความเผ็ดของพริกไทยค่ะ เพิ่มน้ำไปอีกนิดหน่อย ค่ะ ทีนี้ไก่ของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการทอดกันค่ะ ป้าก็จะเตรียมน้ำมันของเรานะคะ ให้เขาค่อยๆร้อน ค่อยๆร้อนด้วยไฟกลางค่ะ ป้าก็จะนำแป้งของเรานะคะ ไปคลุก เอ้ย โทษค่ะ ไม่ใช่นำแป้ง <laughs> นำไก่นะคะ ไปคลุกในแป้งแห้งค่ะ ป้าทำครั้งละสามชิ้นนะคะ และทีนี้เราก็จะไปชุบในแป้งเปียกค่ะ ก็เอาลงไปใส่ในแป้งแห้ง ขั้นตอนนี้นะคะ ป้าจะไม่ใช้วิธีเขย่านะคะ ป้าจะใช้ ไม่เขย่าด้วยมือนะคะ ป้าจะเขย่าแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวใช้ฝาปิดก่อน นี่ค่ะ แล้วก็จะเขย่านะคะ เขย่าสักครู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูไก่กันค่ะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นเกล็ดสวยมากๆเลยนะคะ เราก็เขย่าเขย่าด้วยมือสักนิดนึงอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดต้องการให้แป้งหนานะคะ ก็ไปคลุกแป้งเปียกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาคลุกแป้งแห้งนะคะ ของป้าก็แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเกล็ดสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ เรามาเทสดูน้ำมันของเรานะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ หม้อนี้น่าจะได้ครั้งละสอง อืม สามชิ้นน่าจะได้ ป้าใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ เราจะทอดไปจนสุกนะคะ เหลืองกรอบ เกล็ดก็สวยงามมากค่ะ ไม่แพ้ร้านดังเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ น่องไก่ที่เหลือป้าก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ป้าจะใช้วิธีไม่ใช้มือเขย่านะคะ ใช้เขย่าพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จ ค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้ว จะสังเกตว่าเห็นไหมคะ เป็นเกล็ดสวยเลยเลยค่ะ เดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาทอดในส่วนของน่องกันบ้างนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ว้าว ค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพักให้เย็นแล้วเรามาชิมกันนะคะ นี่ค่ะ ไก่ทอดเรียนแบบร้านดังนะคะ อร่อยมากมายค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นตัวกว่านี้นะคะ แล้วเราจะมาทานกันค่ะ จะทานชิ้นไหนดีเอ่ย เป็นน่องนะคะ หรืออก ป้าเป็นคนชอบอกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันค่ะ จะกรอบไหม อืม อืม ใช่เลย อร่อยมาก อืม เนื้อก็สุกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยค่ะ แป้งก็กรอบมากๆ อืม อร่อย อร่อย ลองทำรับทานกันนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนค่ะ